เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มารีวิวตัวละครนะครับ แต่จะมาแปล skill ของตัวละคร Super Saiyan God Goku แล้วก็ Vegeta หรือผมขอเรียกว่าเป็นอันนี้แล้วกันโกเบบูฟิวชั่น Gogeta ผมพยายามสุ่มแล้วแหละสุ่มไม่ออก ก็มาแปล skill ก่อนแล้วกันเนาะก่อนอื่นเลยเราก็มาดูในส่วนของตัวการ์ดกันก่อนนะตัวการ์ดนี่ก็สวยนะครับ สวยใช้ได้เลยนะ คือเป็นการตั้งท่าที่เท่อะเออ เอา Goku ท่าตั้งท่าปกติแบบนี้ แล้วก็มา Vegeta ที่ตั้งท่าแบบนี้มาเข้าคู่กันคือสวย แต่ว่าติดอยู่แค่ว่าตัวละครนี้คือใน movie จะผมอีกสีหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเก่าถ้าเป็นตัวละครสีอ่าต้องเป็นตัวนี้เนาะเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นตัวละครโกเบฉบับเก่านี่อ่าตัวละครนี้ครับถ้าเป็นโกเบฉบับเก่าเนาะจะเป็นเห็นได้ชัดเลยว่าสีของผมของ Goku กับ Vegeta นี่คือจะเป็นสีตาม movie เลย แต่ว่าในตัวของตัวละครใหม่ตัวเนี้ย อืม ยังไม่ได้เป็น movie เนาะแบบดูผมยังเป็นสีฟ้าปกติอยู่ ติดแค่นิดนึง แต่แต่การ์ดสวยอยู่การ์ดสวยอยู่ โอเค งั้นต่อมาเรามาดูของรายละเอียดตัวละครกันเลยดีกว่า นี่เขาเพิ่มมานะครับ มี Goku กับ Vegeta เนาะสลับกันเนาะแล้วก็มีนี่ Fusion Dance Fusion Dance นี่ก็จะเป็น Gogeta นะครับ ดูชื่อข้างบนนี่ Gogeta เห็นไหมแล้วก็จุดสังเกตนี่เห็นไหมตัวละครนี้นะของ Goku กับ Vegeta เนาะของ Goku Vegeta นะมีความสามารถใหม่นี่คือ Synchro Gauge Synchro Gauge ก็คือมีเฉพาะสองตัวก็คือส่วนของตัวละครฟิวชั่นเนาะเหมือนกับว่าเอาให้ฟิวชั่นกันอะอนาคตอาจจะมีอย่างอื่นที่ใช้ Synchro Gauge กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นตัวละครฟิวชั่นนั่นแหละเป็น ability ใหม่เนาะอ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวละครกันดีกว่า ตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครแบบ Sparking สีเหลืองใส่ Military Type มาจาก episode Saga from the Movie ถือการ์ดอยู่สองแบบนะครับ ก็เป็นการ์ด Strike การ์ด Blast เนาะการ์ด Strike เนี่ยคือจะรีเลือดของตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้งาน แล้วก็การ์ด Blast เนี่ยจะรีคีของตัวเอง ห้า ในส่วนของ Character Tag เนี่ยก็คือจะมีส่วนของ tag ไซยันซุนฟามิลี่ก็อดคิซูเปอร์ไซยันก็อดซูเปอร์ไซยันอ่า Vegeta Clan นะ Fusion Warrior แล้วก็ฟิวชั่นเลย คือมีฟิวชั่นกับ Fusion Warrior กับฟิวชั่นเลยมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ คือสามารถจัดทีมฟิวชั่นได้เลย เพราะว่าถือเป็น Gogeta เนาะต่อมานะ การ์ด Strike นะครับเป็นการ์ดปกตินะครับ แต่ว่ามี Blast Armor นะ ต่อมาการ์ด Blast เป็นการ์ดปกติครับ การ์ดฟ้า Special Move Dragon Wave Super God Assault ทำ damage แบบ Massive Impact มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อกดใช้งาน บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage เป็นเวลา สาม วินาที เราที่จะชาร์จ Switch Gauge ของตัวเองเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำงานหนึ่งครั้ง ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีม สาม วิ มี Blast Armor เมื่อกดใช้งาน ในส่วนของการ์ดเขียว Special The Spirit to Confront Powerful Opponent สุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วก็รีเลือดของตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำงาน สอง ครั้ง รีคีของตัวเอง ห้าสิบ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที ชาร์จ อ่า Switch Gauge ของตัวเองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำงาน หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ได้รับ buff ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวเอง สาม วิ เป็นเวลา สิบห้า วินาที ไม่สามารถ stack ได้ ทำลายการ์ดทุกใบบนมือของอีกฝ่ายที่เป็นการ์ด special นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ ability นี่เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ ability ของ Goku กับ Vegeta นี่คือจะเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยเห็นไหมเป็นชื่อ ability เดียวกันเลยครับ Power of Synchronize งั้นผมอธิบายแค่ทีเดียวนะครับ ก็คือของ Goku เนาะจะสลับตัวละครไปเป็น Vegeta นะ ถ้าเกิดเป็น Vegeta ก็จะสลับตัวละครไปเป็น Goku โอเค สุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ เมื่อตัวเองมีการ์ดสามใบหรือว่าน้อยกว่า รีคีของตัวเองเนี่ยห้าสิบ รีเกตหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำงานสองครั้ง แล้วก็ได้รับ buff ป้องกัน cover check พิเศษของอีกฝ่ายให้กับตัวเองเนี่ยห้าวิทำงานสองครั้ง แล้วก็ยกเลิก Attribute Downgrade ของตัวเองด้วย ในส่วนของ Limited Ability สอง นะครับ ก็คือจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับ Strike Attack Blast Attack Strike Defense แล้วก็ Blast Defense ครับ ส่วนของ Z Ability Z Ability เนี่ย ถ้าเป็น Z Ability สอง นะครับ จะบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ให้กับ Tag Fusion Warrior Tag Saiyan หรือ Wizard Saga from Movie โดยที่จะบวก Strike Attack แล้วก็ Defense เลย โอ้ แค่ Z Ability สอง ก็ปลดล็อก สาม อันเลยฮะ เข้าท่าเนี่ย ถ้าเป็น Z Ability สาม ก็คือจะมีเพิ่มเติมมานะครับ คือจะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับ God Ki ด้วย โดยที่จะบวก Blast Defense นะครับ ต่อมานะครับ Unique Ability นะ Unique Ability นี่ผมก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือ ก็มีเหมือนกับ Vegeta นะ คือจะเล่น pattern เดียวกันเลยเนี่ย อ่ะ Warrior Up for a Fresh Fight Combination to Shatter Adversity ไหนดูซิของ Vegeta โอเคครับเหมือนกัน งั้นผมอธิบายทีเดียวเนาะ งั้นก็มาเริ่มเลย Warrior Up for a Fresh Fight นะครับ จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ โหหนึ่งร้อยมันมาถึง หนึ่งร้อย นะ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Strike Damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ลด damage ที่รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถยกเลิกได้ เพิ่ม draw speed ของตัวเองหนึ่งระดับ ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อลงสนามนะครับจั่วการ์ด Special Move เป็นใบถัดไปทำงานหนึ่งครั้ง รีคีของตัวเองใน สามสิบ บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ทำงานหนึ่งครั้ง สุ่มทำลายการ์ดสองใบบนมือของอีกฝ่ายที่เป็นการ์ด Blast หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังนี้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ถ้าหากว่าตัวเองมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าน้อยกว่านะครับ และโดนฮิตโดยการ์ดของอีกฝ่าย ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามทำงานหนึ่งครั้ง จะป้องกัน damage จากการแพ้ธาตุเนี่ย สิบห้า วินาที แล้วก็ยังลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีมลง สิบ วิ ยกเลิก Attribute Downgrade แล้วก็สถานะผิดปกติของตัวละครในทีม โอ้ ยกเลิกทั้งทีมเลยนะ ลดคีย์ของอีกฝ่าย เจ็ดสิบ โคตรดี ดีมาก โดยที่เอฟเฟกต์นี้ครับจะแชร์ระหว่าง Goku กับ Vegeta เนอะก็คือเนี่ยเขาบอกว่าทำงานหนึ่งครั้งใช่ปะคือถ้าเกิดว่า Goku ทำงานไปแล้วสับตัวไปเป็น Vegeta ก็จะไม่ทำงานนะครับ ต่อมาครับลด damage Impact นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาทีเมื่อตัวละครนี้ใช้ใช้การ์ดเหรอ ใช้ art card เหรอ Combination to Shatter Adversity อันนี้จะเป็นการอธิบายของตัว Synchro Gauge นะครับ ก็คือ Synchro Gauge เนี่ยจะชาร์จทุกๆครั้งที่ตัวละครเนี่ยใช้ Switch Ability เนาะก็คือยิ่งสลับตัวก็คือจะยิ่งชาร์จ Synchro Gauge โดยที่เกิดว่า Synchro Gauge เต็มนะครับ มันก็จะสว่างนะครับ มันก็แสดงว่าเราสามารถกดได้แล้ว พอเรากดไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะฟิวชั่นกลายเป็น Gogeta พร้อมกับเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ Gogeta โผล่มา ต่อมาครับ ตัวละครนี้จะ cover strike นะครับ combo การ์ด special move ตัวละครนี้จะชาร์จ Unit Gauge ทุกๆครั้งที่ตัวละครนี้ใช้การ์ด Strike การ์ด Blast Special Move ขณะที่พวกเขาเนี่ยก็คือทั้ง Goku และ Vegeta เนี่ยอยู่บนสนาม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองเมื่อ Unit Gauge เต็มนะ จะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมาใหม่หนึ่งใบ ถ้าหากมีสามใบหรือว่าน้อยกว่า รีคิสามสิบ แล้วก็ชาร์จ Synchro Gauge อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำงานหนึ่งครั้ง โดยที่อ่า Unit Gauge เนี่ยจะ reset เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเอง ถ้าหากว่าตัวละครเนี้ยใช้การ์ด Strike การ์ด Blast หรือว่า Special Move ขณะที่ Unit Gauge เต็มนะ ก็คือจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สอง วินาที สอง วิเองเหรอ แต่ก็มีผลอยู่แหละ แล้วก็นี่อย่างนี้เลย เพิ่มดราก้อนบอลตัวเองหนึ่งลูกทำงานหนึ่งครั้ง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ ถ้าหากว่ามีเลือดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าต่ำกว่า เมื่อตัวละครนี้สลับเป็น standby เนาะ จะรีเลือดของตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำงานหนึ่งครั้ง โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้รีเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์รีเลือดเยอะมากอะแต่ว่านะครับ อ่า เอฟเฟกต์เนี่ยจะแชร์ระหว่าง Goku กับ Vegeta เนาะ ชาร์จ Synchro Gauge ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ทำงานหนึ่งครั้ง โห นี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แป๊บแค่แป๊บเดียวก็จะแปลงร่างเป็น Gogeta แล้วอะโอ้โห สุดยอด โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะแชร์ระหว่าง Goku กับ Vegeta เหมือนกันนะครับ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับตัวละครในทีม ยี่สิบ วิ ลดดราก้อนบอลอีกฝ่ายหนึ่งลูกทำงานหนึ่งครั้ง โห แค่สลับเป็น standby เนี่ย สุดยอด นี่น่าจะหมดแล้วสำหรับตัวละคร Goku นะ ไปดูตัวละคร Vegeta ดีกว่าครับ Vegeta นะก็คือในส่วนของหน้าแรกก็จะเหมือนกันเลยนะครับ หน้าแรก status เนี่ย ในส่วนของ art card นะครับ ก็คือจะชื่อต่างกันนะ ในส่วนของการ์ด Special Move แล้วก็การ์ด Special เนี่ย จะชื่อต่างกันกับตัวละคร Goku นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์เหมือนกันเลย อ่ะ ลองดูเนาะ เนี่ย อันนี้คือการ์ดฟ้าเนาะ เหมือนเดิม แล้วก็นี่ของ Vegeta เนี่ยจะเอฟเฟกต์เหมือนกันเลยครับ เหมือนครับของ Goku นะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่าผมขอผ่านนะครับ ก็แค่ต่างแค่ชื่อแล้วก็ท่าแอนิเมชันเฉยๆเนาะ ต่อมาครับ ก็ไปดูในส่วนของ Gogeta กันเลยดีกว่า Fusion Dance นี่ ในส่วนของ Gogeta Blue ตัวใหม่นี้นะครับ จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มมาก็คือ Assault Change นี่มีแค่ตัวเดียว คือ Assault Change เนี่ยครับ จะเป็น ability ใหม่ที่จะสามารถป้องกัน Cover Change พิเศษของอีกฝ่าย และก็ยังป้องกัน Counter ของอีกฝ่ายด้วย เมื่อเราสามารถกด Strike Card เนี่ยต่อ combo ได้ครับ ก็คือกดการ์ด Strike รัวๆเนี่ยต่อ combo เนี่ยมันก็จะสามารถกัน Cover Change พิเศษของอีกฝ่าย หรือว่ากัน Counter ของอีกฝ่ายได้รายละเอียดของตัวละครนะครับ ก็คือหน้าแรก status ครับก็เหมือนกันครับ มันจะรวมไปแล้วเนาะเหมือนกับของ Goku กับ Vegeta เนาะในส่วนของ art card นะครับการ์ด Strike ก็เป็นการ์ดปกติที่มี Blast Armor เนาะ Blast ปกติครับการ์ด Special Move God Strike Burst ทำ damage ระดับ Massive Impact โดยที่มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อกดใช้งาน บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage เป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็ได้รับ buff ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Sustain Damage คัสของอีกฝ่ายเป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็ยังมีล้าง Endurance นะครับ เมื่อโจมตีเป็นเวลา สาม วินาที ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีม สาม วิ แล้วก็การ์ดฟ้าใบนี้จะไม่สนใจการ์ด Blast นะ ไม่ใช่ Blast Armor นะครับ แต่แบบไม่สนใจการ์ด Blast เลยอ่ะ คือจะผ่านไปเลย เหมือนกับตัวละคร Goku ยู ไอ หัวขาว หรือว่าตัวละคร Goku บูที่เป็น Ultra สีเหลืองนะครับ คือจะไม่สนใจการ์ด Blast เนาะ ต่อมานะครับ Cosmic Strike จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้กับตัวเองเมื่อกดใช้งาน คือจะรีเลือดของตัวเองใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีย์ห้าสิบ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที ชาร์จ unique gauge ของตัวเองใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อฮิตนะ สุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ เมื่อตัวเองมีการ์ดสามใบหรือว่าน้อยกว่า ทำให้ฝ่ายเนี่ยเพิ่มเวลาเปลี่ยนตัว สาม วินาที combo กับการ์ด strike การ์ด blast การ์ด special move แล้วก็การ์ด special นะครับ มี Blast Armor เมื่อกดใช้งานเนาะการ์ดเขียว ต่อมาครับ ในส่วนของ ability ability นะครับ main ability จั่วการ์ด special move เป็นใบถัดไป แล้วก็รีเลือดของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คีย์ห้าสิบ ชาร์จ unique gauge ของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รี gauge ของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำลายการ์ดทุกใบของอีกฝ่ายนะครับ เหมือนกับ Gogeta สีม่วงเลย Ultra เนาะแล้วที่ main ability นี่จะกดได้ก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว สิบห้า วินาทีเนาะ Limited Z ability แล้วก็ Z ability นี่ผมขอผ่านนะครับ Unique ability Ultimate Warrior Facing a Face Fight จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ หลังจากที่ตัวเองเนี่ยฟิวชั่นนะครับ ก็คือจะรีคีของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ป้องกัน damage จากการแพ้ธาตุอ่ะ สิบห้า วินาที ป้องกัน Attribute Down Gauge แล้วก็สถานะปกติ ห้าสิบ วินาที ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็ยกเลิก Attribute Down Gauge แล้วก็สถานะปกตินะครับ จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อตัวละครนี้ลงสนาม รีคีของตัวเองเนี่ย สี่สิบ แล้วก็ยังป้องกัน damage จากการแพ้ธาตุเนี่ย สิบห้า วินาที ทำงาน สาม ครั้ง ทำลายการ์ดทุกใบบนมือของอีกฝ่ายที่เป็นการ์ด blast เนาะ มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ เมื่อตัวละครนี้ใช้การ์ด ก็คือจะสุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ ทำงาน หนึ่ง ครั้ง โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะ reset เมื่อสลับตัวละครเนาะ รีเลือดของตัวเองสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีย์ห้าสิบ ทำงาน หนึ่ง ครั้ง โดยที่เอฟเฟกต์นี้ก็จะ reset เมื่อสลับตัวละครครับ ลด damage impact ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีเนาะ แล้วก็เปลี่ยนการ์ด blast เป็นการ์ด strike นะครับ เมื่อตัวละครเนี้ยใช้การ์ด strike หรือว่าการ์ด blast hit ทำงานหนึ่งครั้ง โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะ reset หลังจากที่สลับตัวละครนะครับ ก็คือเนี่ยผสานกับความสามารถของตัวละครตัวนี้เองอะที่ป้องกัน cover check พิเศษของอีกฝ่าย แล้วก็ป้องกันเคาน์เตอร์ของอีกฝ่าย คือพอเปลี่ยนการ์ด blast เป็นการ์ด strike ปุ๊บก็คือสามารถต่อ combo ได้ต่อเลยไง ยาวๆเลยต่อมาครับ ป้องกันอ่า special card ที่มีระยะกว้างนะครับขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามหนึ่งครั้ง ก็คืออารมณ์เหมือนกับอ่าโกฮังบิดนะครับที่เป็น Ultimate โกฮังเนาะที่เขาจะแบบว่าป้องกันอ่าการ์ดเขียวประเภทดีดนะครับดีดพลังหรือว่าปล่อยพลังระเบิดพลังออกมาเออทำงานหนึ่งครั้ง ก็คือจะยืนเฉยๆสไลด์ข้างสไลด์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะป้องกันนะครับ ต่อมาครับ Furious Attack Dash Break the Dimensional Wall จะไม่เฟกต่อไปนี้กับการ์ด strike นะครับ เมื่อเราทำการ chain ระหว่างการ์ด strike หรือว่าการ์ด blast เนี่ยก็คือจะทำให้ cover chain พิเศษของอีกฝ่ายเนี่ยไร้ผล อันนี้มันหลบนี่หลบแล้วหลบหรือว่าเคาน์เตอร์หลบได้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเป็น ยู ไอ ยืนอยู่เฉยๆหลบจะโดนหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคาน์เตอร์โดนแน่นอน ก็คือจะทำให้ไร้ผลเนาะค่ะที่ตัวละครนี้โจมตีนะอ่าแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานนะครับในพวกโหมด Co-op หรือว่า Full Power Battle เนาะแล้วก็อันนี้ เป็นการ cover change bar นะครับ combo การ special move เนาะ Gogeta ชาร์จ unit gauge ของตัวเองนะครับ ทุกๆครั้งที่ตัวละครนี้ใช้การ์ด stride หรือว่าการ์ด blast หรือว่า special move ขณะที่อยู่บนสนามเนาะแล้วก็มีเฟกต่อไปนี้กับตัวเองนะ เมื่อเต็มนะ เมื่อ unit gauge ของตัวเองเต็มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ เมื่อการ์ดมีสามใบหรือว่าน้อยกว่ารีเลือดของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คีห้าสิบ โดยที่ unit gauge ของตัวเองจะรีเป็นศูนย์นะครับ เมื่อตัวละครนี้ใช้การ์ด stride การ์ด blast หรือว่า special move ขณะที่ตัวละครนี้มี unit gauge เต็มนะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สอง วินาที อ๋อ นี่เหมือนกับของ Goku หรือ Vegeta เลยฮะ แล้วก็อันนี้อ่าป้องกันการแพ้ธาตุนะครับเป็นเวลา สอง วินาทีเนาะ อ่า แต่นี่ดีกว่านะ แล้วก็มีเฟกต่อไปนี้กับตัวเองนะครับ เมื่อตัวเองมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าน้อยกว่า ขณะที่ตัวละครนี้สับเป็น standby จะรีเลือดของตัวเองใน สิบเปอร์เซ็นต์ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวเองใน สาม วิ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับตัวละครในทีม ยี่สิบ วินาที ลดดาวบอลในฝ่ายหนึ่งลูกทำงานหนึ่งครั้ง เอ้ย ก็คล้ายๆของ Goku นะ Goku หรือ Vegeta เลย อืม ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันนิดหน่อย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยาวมากเลย อธิบายเหนื่อยเลย อยากลองเล่นแล้วอ่ะ แต่สุ่มไม่ได้อ่ะ อ่า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองตัวละครนี้กันในโหมด try ดีกว่าเนาะ ไหนมา อ่า นี่ครับ เป็น Goku เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับว่า Goku คือในตัวละครที่โผล่มาจริงๆกับตัวของการ์ดตัวเนี้ยครับ ตัวที่เห็นเราเห็นรูปอยู่เนาะ คือมันจะคนละสีกันนะ อันนี้ท่าของการ์ดเขียวเนาะ ท่าของการ์ดฟ้า คือจะเห็นได้ชัดว่าเป็นคนละสีเลยครับผมอะครับ คือผมของตัวละครโมเดลเนี่ยมันจะเป็นของตัวใน movie เนาะ แต่ว่าตัวในรูปเนี่ยมันสีคนละสีเลยอะ ทั้งที่ตัวเก่ามันก็เป็นสีของ movie นะ อยากทำให้เป็นสีแบบเข้มๆหน่อย จะจะดูเท่กว่านี้อีก นี่ครับ พอ unit gauge เต็มไปเมื่อกี้นะ ทำให้ fusion gauge เนี่ยเห็นปะไอตัว synchro gauge นะครับ มันเพิ่มขึ้นมาแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอสลับตัวปุ๊บก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ชาร์จของโกอ่า ชาร์จของ Vegeta เนาะ ชาร์จไป อ่า แล้วก็กดการ์ดฟ้า ขอดูแอนิเมชันให้หมดปุ๊บ นี่ Vegeta ปุ๊บ โอเค อ่า โอเค ปุ๊บ เดี๋ยวเต็มอีกทีนึงปุ๊บ อ้าว ยังไม่ชาร์จแฮะ อ๋อ ทำงานแค่ครั้งแรก ใช่ใช่ ลืมลืมลืม โอเคครับ นี่ พอสับตัวไปเป็น Vegeta อีกทีนึงก็คือแปลงร่างได้แล้ว ไม่ใช่แปลงร่างดิ บอกฟิวชั่น แล้วก็กดฟิวชั่น แต่ในใน movie นี่ฟิวชั่นจากหัวดำนะ หัวดำนะ ไป ปุ๊บ นี่ แล้วถ้าเกิดเรากดการ์ดนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราต่อ combo เนาะ chain อะที่ combo chain เนี่ยครับ พอกด stride ต่อปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วกดต่อเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะ chain ต่อเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นการ์ดเขียว เหวี่ยงตัวนะครับ แล้วก็เตะ นี่ การ์ดฟ้า ถ้าเกิดว่าเป็น แอล เอฟ Scene ก็จะเป็นปล่อยพลังขึ้นเต่านะ ส่วนของการ์ดบาร์เนี่ยที่เขาบอกว่า chain เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะ มันก็ดูเหมือนกับต่อ combo รัวๆเนอะ เออ มันมันต่อรัวๆเหมือนไม่ได้มีมีเวลาหน่วงอะไรเลยอะ แต่ว่าไม่ได้เห็นแอนิเมชันชัดเจนเหมือนกับของการ์ด stride นะครับเนี่ยปุ๊บ ของ stride เนี่ยคือแบบโหดูดิ มันไม่มีระยะเวลาแบบเบรกเลยอะ ปึ๊บ ถ้าเกิดมาดูการ์ดบาร์อ่ะการ์ดบาร์แต่การ์ดบาร์ก็คือจะ แตกต่างกันนิดนึง คือมันจะแบบไม่มีช่วงว่างเลย ถ้าเป็นตัวละครปกติมันจะมีช่วงว่างอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการอธิบายความสามารถของตัวละครโกจิต้า เอ้ย โกเบบูฟิวชั่นโกจิต้าเนาะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากอวยพรให้ผมได้ด้วยนะครับ